สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อยายนิวคือเก่าละจ้า พี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตพี่น้อง น้องโตเกียวแหมบ่มีแฮง เป็นไข้ขึ้นสูง แต่เหลือโตนแท้พี่น้อง หน้าแดงอ่องตองอยู่พี่น้องจ้า ไปหายไวๆเด้อ น้องคอบ น้องอันโตเกียวเอ้ย อันเป็นตาฮักตาฮักพี่น้องจ้า แม่แพรวลาวก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้อง ให้น้องโตเกียวหายไวๆเด้อลูก ไข้ขึ้นพาไปหาหมอ คุณหมอเช็ดตัววัดไข้ให้ ไห้กาก ฮ้องไห้กากเลยว่าซั่นแม่ว่า ตาสิโตนคัก อยากเป็นแทนบักหล่าเด้ลูก หายไวๆนะครับ คนเก่ง รอรับยากลับบ้านได้ครับ แม่แพรวเนาะพี่น้องจ๋า คนเป็นแม่พี่น้อง เวลาลูกไข้ก็อยากเป็นแทนลูกอีหลีล่ะ เว้ามากะน้ำตาสิไหลพี่น้อง เหลือโตนน้อง เหลือโตนแม่แพรว เหลือโตนสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง โอ้ย ให้หายไวๆเด้อ บักหล่าโตเกียว คนรูปหล่อเอ้ยลูก อัน FC หลายๆท่านก็มาให้กำลังใจแม่แพรวน้องโตเกียว อันป้าแจ๋วสุผู้สุคนเนาะพี่น้อง ลูกแม่แพรวโตเกียวหายไวๆเด้อลูก สงสัยจะยืดตัวแล้วล่ะเกียว จะเป็นหนุ่มน้อย เป็นบอดี้การ์ดแม่แพรวเด้อลูกเกียว แม่นพี่น้อง โตเป็นหนุ่มก็เป็นบอดี้การ์ดให้แม่แพรวอีหลีล่ะพี่น้อง โอ้ย ออกมากะน้ำตาสิไหลนำ เหลือโตนพี่น้อง หายไวๆเด้อลูกเอ้ย โอ้ย ปากแดงเลยลูก หายไวๆนะครับ คนเก่ง แม่นพี่น้องจ้า ปากแดงเลยลูก หายไวๆนะครับ สู้ๆจ้า หายไวๆนะครับ เสี่ยเกียว ช่วงเด็กเป็นเด็กน้อยไข้กันหลายคน ช่วงนี้เด็กน้อยไข้กันหลายคน เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้องจ้า ปากแดง คนมีไข้หายไวๆเด้อ สุดหล่อ แม่นพี่น้อง คนแฮ่งขาวอยู่แล้วเนาะพี่น้อง ปากแดงอ่องต้องแม่นเนาะพี่น้อง ให้หายไวๆเด้อ น้องโตเกียว คนรูปหล่อเอ้ยลูกเอ้ย หายไวๆนะครับ เสี่ยเกียว แม่แพรว พักผ่อนเยอะๆนะคะ สู้ๆ แม่ลูกคนเก่ง แม่นพี่น้อง หายไวๆนะครับ เสี่ยเกียวคนหล่อ แม่นอีหลีพี่น้องจ๋า หายไวๆนะคะ เด็กเป็นไข้บ่อยช่วงนี้ หลานที่บ้านก็เป็นค่ะ ตอนกลางคืนไข้สูง กลางวันตัวเย็น เช็ดตัวบ่อยๆเด้อ หายไวๆนะคะ แม่นพี่น้อง สงสารลูกเอ้ย ลูกเขยข่อยแท้ หายไวๆนะครับ คนเก่ง ฉันรักเธอนะหนุ่มน้อย หายเร็วๆนะจ๊ะ แม่นเนาะพี่น้อง หายเจ็บหายไข้ หายป่วยนะคะ หายเร็วๆนะคะ น้องโตเกียว ตากแดดตากลมบ่อยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ หายไวๆนะครับ สู้ๆนะครับ คนรูปหล่อ แม่นพี่น้อง น้องโตเกียวให้หายไวๆเด้อ หายไวๆนะครับ น้องโตเกียวคนเก่งของแม่แพรวและ FC ครับ สู้ๆนะครับ หายไวๆครับ คนเก่ง แม่นพี่น้อง น้องโตเกียวก็ขอให้หายไวๆเด้อ แม่แพรวก็ให้เข้มแข็งหายไวๆเด้อจ้าเด้อ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้อง เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อพี่น้องจ๋า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า เป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ อันคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวมีข่าวสารยายนิวก็สิมาอัปเดตเว้าสู่ฟังคือเก่าละจ้า พี่น้องจ๋า ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you take care ค่ะ